ชวบแฮปแฮปสวัสดีสวีดัตยามเย็นเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่น่ารักของพีพีนะจ๊ะวันนี้เราอยู่กับน้อง X นะครับสวัสดีครับไหว้พระฮะอยู่กับน้องโดโดวันนี้วันอาทิตย์นะอาทิตย์สีเขียว
สวัสดีครับผม ครับพี่พี ใช่
ฮะ
สีเขียวเนี่ยครับ
สีเขียว
เฮ้ยไม่ใช่วันนี้สีแดงดิพี่
เนี่ยซับอะไรนะ
เอาวันนี้สีแดงเถอะ
เอ็กก็มั่วนะ
ช้าไปหน่อย
พี่พี่ก็จำไม่ได้สถานที่ตั้งเราอยู่ไหนจ๊ะน้องเอ็ก
ครับผม ถนนเลียบทางด่วนโรงเรียนสวนกุหลาบธนบุรีครับผมหรือตรงเสากิโลเมตรที่สองร้อยหกสิบไม่ใกล้ไม่ไกลพระรามสองมาเจอพวกเราได้ครับผม
จับมือหน่อยแม่นี่ใส่ memory อะไรมาได้ป่ะไม่ใช่นะ
รวดเร็วทันใจครับผม
สามสิบสองกิกนะ วันนี้เรามีอะไรมาอวด เอฟ ซี จ้าน้องเอ็ก
เรามีเป็น Honda Civic ปี สองพันแปด Auto ครับผม มือเดียวป้ายแดงเจ้าของลำดับที่หนึ่งเลยพี่
ว้าว สุดยอดเลยนะ
ใช่
มือเดียวนี่คือเจ้าของขับข้างเดียวอีกข้างหนึ่ง
ไม่ใช่ผมอันนั้นน่าจะพิการครับพี่ อันนี้เป็นมือเดียวป้ายแดงในเล่มครับพี่
แขนเจ็บ ลำดับที่หนึ่ง
ถูกต้อง
อย่างที่น้องเอ็กบอกแล้วครับเพื่อนๆวันนี้เรามีเป็น Honda Civic นะครับปี สองพันแปด Auto มาพร้อมกับล้อ สิบแปด นิ้วสวยๆเลยนะ ลายนี่สปอร์ตสปอร์ตเลยนะเพื่อนๆนะ รถถือว่าสีสันสวยงามนะนะครับร้อยเปอร์เซ็นต์ก็สักประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นนะ ไม่มีชนหนักจมน้ำนะครับทะเบียนสวยด้วยนะชอช้างหอหีบโชคอันยิ่งใหญ่เจ็ดเก้าเจ็ดเจ็ดเดินทางไปก้าวหน้าเก็บตังค์ขอบคุณครับ คิดบวก
ไอ้บวกครับผม
นะโอเคขอบคุณมาก ท้ายเธอก็สวยนะเพื่อนๆผมบอกเลยไม่ถึงแสนกลางนะคันนี้รับไปเลยฮะ จริงๆเศรษฐกิจจะไม่ค่อยดียังไงนะฮะพีพีก็ยังหารถดีๆสวยๆถูกๆเนี่ยมาฝาก เอฟ ซี กันนะเพื่อนๆนะครับ นี่ฮะ สวยจริงๆนะ ถือว่าโอเคนะครับไฟหน้านี่คือเจ้าของหุ้มฟิล์มมานะครับเพื่อความสวยงามไม่ชอบก็สามารถไปแกะได้มาดูภายในกันดีกว่าครับน้องโดโด
ดุดันครับผม
ภายในนี้ก็ยังถือว่าสวยอยู่นะ คอนโซลคอนโซลนะครับแล้วก็ สวิตช์กระจกนะครับก็ยัง ใช้งานได้ นะครับเบาะเบอะนะครับประตงประตูนะฮะพวงมาลงพวงมาลัยหัวกงหัวเกียร์
อันนี้น่าติดน้องเจนมาปะเนี่ยพี่พี
หิวกงหิวข้าวโอเค อ้าวทำไมมีรูเงี้ยฮะน้อง
ต้องสอง สองพยางค์อันนี้น่าจะระบายอากาศครับพี่
ระบบ aerodynamic ไปเลยฮะ
ครับผม
ไปใหญ่แล้วพวงมาลัยก็ถือว่าเรียบร้อยนะเพื่อนๆนะคอนโซลคอนโซลก็ยังสวยอยู่นะครับเบาะก็ยังไม่มีขาดอะไรนะครับก็เป็นเบาะหนัง
ใช่
เดิมโรงงานมาเนอะ สวยๆกันเลยทีเดียวเชียวอ่ะขอฟังเสียงเครื่องยนต์หน่อยฮะ
เรียบร้อยครับผม
พี่ก็ยืนเกรงตั้งนานไม่เรียกพี่พี่ก็ลืม รถติดชึ่งเพื่อนๆรถก็ถือว่าโอเคนะ อุ้ย
ไม่
เสียงเพลงอะไรอะ เพลงอะไรอะ วิววิว แผงประตูข้างก็สวยสะอาดนะเพื่อนๆนะคอนโซลคอนโซลโอเคนะครับนี่ฮะแผงข้างประตูก็สวยเดิมนะเพื่อนๆนี่ฮะ ช่องเก็บของที่วางแก้วน้ำก็ยังใช้งานได้นะครับ
เรียบร้อยครับผม
เบาะหนังก็ยังเดิมนะ ขอดูสองแถวนะครับน้องโดโด สองแถวก็สวยนะ นี่ฮะไม่มีใครแก้ด้วยวันนี้
ใช่
เบาะคู่หน้าก็ยังดูดีอยู่นะ
ครับผม
เนี่ยมีที่แขวนของด้วยนะครับ แล้วก็พนักแขนใส่แก้วน้ำได้นะครับ
ครับผม
นี่ถ้าใหญ่กว่านี้ใส่กระติกน้ำได้ด้วยนะ
ใหญ่ไปครับผม
เบาะมันก็ยังไม่มีขาดนะ โอเคนะเนี่ยเครื่องก็ถือว่ายังเงียบอยู่ ท้ายก็ยังโอเคนะคิ้วเคิร์ลก็ยังเดิมอยู่นะครับ คิ้วเคิร์ลฝากระโปรงกระโปรงท่อเทอร์ฟงไฟ
ใหญ่เลยพี่
ขอดูท้าย
ไปถึง
ท้ายก็ยังสวยนะขอดูยางอะไหล่หน่อยดีกว่าน้องโดโด้
ยางลุงยางอะไร
ยางอารมณ์ยางอะไหล่เนี่ยโอ้โหยังเดิมอยู่เลย ครับแม่ลงแม่แรงนะฮะ
พอลงพอแรง
เหล็กกงเหล็กเกลียว ท้ายเทย อืมไปเดี๋ยวนี้จะไม่ได้รีวิวซะห้องเครื่องดีกว่า มาแล้วฮะห้องคงห้องเครื่อง
ฝาโป้งฝากระโปรง
ยังไม่จบยังไม่จบ ต่อแล้วเดี๋ยว เอฟ ซี รำคาญ
อืมครับผม
ก็ยังสวยอยู่นะครับห้องคงห้องเครื่องนะดูมันยังเรียบร้อยนะครับ สวยงาม ตามท้องเรื่องนะครับ ห้องเครื่องสามไม่รู้จะรีวิวอะไรเอาว่าเราสวยเดิมแล้วกันเพื่อนๆฝากระโปรงอ่ะฝากระโปรงก็เดิมๆอ่ะโอเคเรียบร้อยโชว์ตัวหน่อยน้องโดโด มาแล้วครับ Honda Civic เอฟ ดี เพื่อนๆสวยๆกันเลยทีเดียวนะปี สองพันแปด Auto นะรถบ้านมือเดียวป้ายแดงล้อเป็นสิบแปดนิ้ว
ครับผม
สวยๆกันเลยทีเดียวเชียวคันนี้เท่าไหร่ดีครับ
จัดไปเลยครับผมหนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นครับพี่
ตุ้ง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 
ราคานี้ถือว่า
สวยเนาะ จัดไฟแนนซ์เนี่ยพี่บอกเลยต้องมีสิบปลาย
ถูกใจวัยรุ่นแน่นอน ครับผม
นะครับรถสวยๆกันเลยทีเดียวเชียว แอบมองเธออยู่ นะจ๊ะ
ตรงอย่างแซ่ครับผม
ทรงรถที่บอกเลยว่า ล้ำจัดๆนะ ไม่เก่าเลยขนาด dimension ยังดูดีเลยอะ แล้วนี่ เอฟ ดี อ่ะเพื่อนๆขับได้ยันลูกบวชนะฮะโฉมเนี่ยบอกเลย
ใช่
หนึ่งแสน
สี่หมื่นเก้าพันบาทครับผม
สุดยอดเลยนะ
ใช่
มีอะไรไฟซีไหมฮะ
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมหน้าเพจ Facebook แล้วก็ YouTube พี่ชื่อ พี พี Auto Car Channel ทั้งหน้าแฟนเพจ Facebook YouTube ชื่อเดียวกันเลยครับผม
จะห้าหมื่น sub นะ
ครับผม
ฝากไว้ด้วยนะครับ
ใช่
มีของแถมแจกแน่นอนเนาะ
จัดไปครับ
วันนี้เหนื่อยแล้ววันนี้รีวิวหลายคันเลยอู้วันนี้เงินสดไปสามคัน
ครับ ใช่ครับพี่
มีกระบะ
จัดส่งด้วย
ออโต้นะครับแล้วก็ดีแม็กแล้วก็มีอะไรอ๋อมีเบนซ์ด้วย
ใช่ ครับผม
เบนซ์ส่งลพบุรีเป็นวันอังคารนะครับจบเรียบร้อยแล้วสีดำนะครับพี่หานของเรานั่นเองนะจ๊ะ
ใช่ จัดไปครับผม
โอเคขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวเจอต่อพี่หน้านะครับมีอะไรดีมาฝากกันสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม